สบายดีพี่น้องวัดสุภสุคน ตอนนี้เราก็กำลัง ลงทานำปากเกร็ดเนาะพี่น้องเนาะ เอากระดูกลุงไปลอยอังคาร กระดูกที่ลุงเขาเสียที่เขาแจ้งไปเมื่อวันก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่นเสียชีวิตอยู่ไทย ย้อนเหตุงานกับพวกไฟช็อตนะเนาะ ตอนนี้ก็เขาได้เผาศพเพิ่น เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็สิเอากระดูกเพิ่นไปลอยอังคารต่อ ก่อนสิพากันเดินทางกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ใครอยากร่วมทำบุญก็ติดต่อมาทางเฮาก็ได้เนาะ ทางเฮายินดี เรือกำลังถอยออกมา
เออก็เลยถามเขาว่าอยากไปวัดที่มีพระองค์ใหญ่ๆด้วย ได้ส่งเขาเนี่ยดูสิ ถ่ายรูปที่มี เอาเอาสางสางขึ้นก่อน
สั่งขึ้นก่อนนะช้าง
สางมาสางสางตัวนะสางมาขึ้น พานใหญ่เรือพานใหญ่
ติดต่อลุงเสื้อแดงเมื่อกี้ใช่ไหมคุยไหม
ที่ไปวัดบางจากหลวงพ่อโต
เอาออกจากกอง
เอาออกจากกอง
ออกจากกอง
กำลังไปพี่น้อง เอากระดูก ลุงเนาะไปลอยอังคารพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็สิไปลอยอยู่ที่ วัดหลวงพ่อโตเนาะพี่น้องเนาะ วัดหลวงพ่อโตอยู่ที่ประเทศไทยเนาะ ให้เดินทางตลอดปลอดภัยเนาะลุงเนาะ ตอนนี้มาฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละวัดหลวงพ่อโต ขันตานัน
สัพพะเทวานัน
สภะเทวนัน
อิมินา
อิมินา
สกาเลนะ
สกาเลนะ
สัพพะเทเว
สัพพะเทเว
ปูเชมะ
ปูเสมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมไหว้
ขอน้อมไหว้
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา
ท้าวศรีทันดร
สาวถีสันดร
และเทพเทวดาทั้งหลาย
และเทพเทวดาทั้งหลาย
ผู้สถิต
ผู้สถิต
คุ้มครองรักษา
คุ้มครองรักษา
อยู่ในแม่น้ำแห่งนี้
อยู่ในแม่น้ำแห่งนี้
ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ประกอบ
ได้ประกอบ
กุศลกิจ
กุศลกิจ
อุทิศส่วนบุญให้แก่
อุทิศส่วนบุญ
ขานชื่อครับ
ฟัง
จะได้ประกอบพิธี ลอยอัฐิ
ลอยอัฐิ
และอังคารของ
และ
ขานชื่อครับ
ท้าวสัง
พร้อมกับขอฝากไว้
พร้อมกับขอฝากไว้
ในอภิบาล
ในอภิบาล
ของพระแม่คงคา
ของพระแม่คงคา
ท้าวศรีทันดร
ท้าวศรีทันดร
และเหล่าทวยเทพทั้งปวง ขอพระแม่คงคา ท้าวศรี
ดลบันดาล
ให้ดวงวิญญาณของ
ให้ดวงวิญญาณของท้าวสังสุวรรณสาร
จงเข้าถึงสุคติ
จงเข้าถึงสุคติ
ในสัมปายภพ
ในสัมปายภพ
ประสบสุข
ประสบสุข
ในทิพย์วิมาน
ในทิพย์วิมาน
ชั่วนิรันดร์กาลเทอญ
ส่วนนิรันดร์กาลเทอญ
สาธุ
สาธุ ไป ไปมีความสุขเย็น ขึ้นสวรรค์สันฟ้าเด้อ
นะเดินทางปลอดภัยพระนำทางลูกสา โชคดีร่มเย็นเป็นสุขลูกไปอยู่บนสวรรค์นะอย่าบ่นนะลูกนะ มาดอกไม้เพื่อความเย็นนะ
รุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองแล้วนะ
รุ่งเรือง
กวดน้ำ
ท้าวสังสุวรรณสารนะคะ สาธุ
บาย ไปอยู่คนพวกคน